สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูน และวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกันนั่นก็คือชื่อเรื่องว่า The Range เมื่อปรสิตนั้นอยู่ในน้ำแล้วก็ฆ่าชีวิตผู้คนไปมากมายทำให้ชายคนหนึ่งต้องขวนขวายหาตัวยาที่ขาดตลาดเพื่อนำมารักษาชาวเมืองและก็คนในครอบครัวแจฮยอกชายผู้มีอาชีพเป็นพนักงานขายบริษัทยาน่ะก็ได้ออกไปเล่นกอล์ฟกับลูกค้ากลับเห็นว่าลูกค้าของเขานั้นมีอาการแปลกๆไปดูกระหายน้ำผิดปกติแม้จะดื่มน้ำไปหลายขวดแต่ก็ยังคงกระหายอยู่และสุดท้ายชายคนนั้นก็โดดไปที่คูน้ำพร้อมกับจมหายไปเพียงไม่กี่วินาทีก่อนที่ร่างของเขาจะลอยขึ้นมาสู่ผิวน้ำเมื่อแจฮยอกไปดูก็ตกใจอย่างมากเพราะว่าร่างกายของเขาน่ะดูเหี่ยวเฉาและก็น่าสยองซึ่งก็เหมือนกับข่าวที่เขาน่ะเพิ่งได้ยินมาเลยหลังจากการเจรจาธุรกิจล้มเหลวแจฮยอกก็กลับไปห้องพักซึ่งเขาก็อาศัยอยู่กับภรรยาและก็ลูก2คนเมื่อกลับไปถึงก็พบว่าภรรยาและก็ลูกๆนั้นกำลังพากันดื่มน้ำอย่างบ้าคลั่งทำให้ชายหนุ่มกังวลมากและก็รีบพาทุกคนไปโรงพยาบาลขณะเดียวกันทางตำรวจก็นำร่างผู้ตายไปชันสูตรและก็พบว่าจุดร่วมของผู้ตายทุกคนนั้นก็คือพวกเขาเนี่ยเคยไปเล่นน้ำที่แม่น้ำสายเดียวกันมาก่อนแจพิวน้องชายของแจฮยอกซึ่งเป็นตำรวจก็ถูกสั่งให้ไปตรวจสอบที่หมู่บ้านใกล้กับแม่น้ำแต่ชาวบ้านบริเวณนั้นก็ไม่ยินยอมเพราะกลัวว่าถ้ามีการสอบสวนแล้วก็จะทำให้ไม่มีใครเนี่ยกล้ามาเล่นน้ำที่นี่อีกแจพิวเนี่ยก็นอนในรถของเขาทั้งคืนเพื่อจะเฝ้าดูบริเวณแม่น้ำสายนั้นเมื่อตื่นขึ้นมาในตอนเช้าเขากลับพบว่าแม่น้ำทั้งสายนั้นมีแต่ศพนั่นก็ทำให้ตำรวจตั้งข้อสงสัยว่าอาจจะมีพิษอยู่ในน้ำแต่เมื่อนำตัวอย่างนั้นไปตรวจสอบกลับไม่เจอสารพิษอะไรเลยพบแค่เพียงไข่ของแมลงเท่านั้นระหว่างนั้นก็มีคนมาแจ้งเหตุคนตายในอ่างน้ำที่บ้านเมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงก็พากันสะอิดสะเอียนมากเพราะว่าตอนนี้ศพนั้นมีหนอนตัวยาวผุดขึ้นมาจากร่างกายเต็มไปหมดแพทย์เลยนำไปตรวจสอบแล้วก็พบว่ามันคือไส้เดือนฝอยสายพันธุ์ใหม่ซึ่งเดิมทีมันคือปรสิตที่อยู่ในแมลงเท่านั้นแต่ว่าตอนนี้กลับพัฒนาสายพันธุ์กลายเป็นปรสิตในร่างกายของมนุษย์ซึ่งสารอาหารของพวกมันก็คือสิ่งต่างๆที่มนุษย์กินเข้าไปในแต่ละวันพอมันโตเต็มวัยเนี่ยก็จะไปกระตุ้นเส้นประสาททำให้มนุษย์เนี่ยเกิดการกระหายน้ำอย่างหนักจนถึงขั้นกระโดดลงน้ำจากนั้นพวกมันก็จะเริ่มขุดโพรงเพื่อจะวางไข่และก็แพร่พันธุ์ต่อไปเมื่อข่าวเรื่องปรสิตนั้นเริ่มแพร่สะพัดไปทั่วก็สร้างความตื่นตระหนกให้กับประเทศอย่างมากเพราะแม่น้ำนั้นเป็นแหล่งน้ำที่สำคัญที่สุดในเกาหลีและในไม่ช้าก็มีผู้ป่วยเข้ามารักษาตัวที่โรงพยาบาลเต็มไปหมดแต่ทว่าไส้เดือนฝอยนั้นเป็นปรสิตที่ไม่สามารถจะผ่าตัดออกได้เพราะมันติดอยู่กับลำไส้ของมนุษย์เมื่อเหล่าบุคลากรทางการแพทย์ประชุมกันก็มีหมอคนหนึ่งเสนอว่าอาจจะรักษาได้โดยการใช้ยารักษาหนอนแมลงแต่ก่อนที่พวกเขาจะได้ลงมือก็ได้มีผู้ป่วยใหม่เข้ามาในโรงพยาบาลซึ่งตอนนี้ก็มีน้ำลายฟูปากและก็กรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดหลังจากกินยาถ่ายพยาธิเข้าไปและสุดท้ายเธอเนี่ยก็ตายคาที่ทางรัฐบาลเนี่ยก็เริ่มหมดหวังที่จะหาทางแก้ปัญหานี้จนภายในโรงพยาบาลเนี่ยเริ่มเกิดความโกลาหลขึ้นเพราะเมื่อไส้เดือนฝอยเนี่ยเริ่มออกอาการกับใครก็จะทำให้คนรอบข้างเนี่ยมีอาการไปด้วยในขณะเดียวกันครอบครัวของแจฮยอกก็กำลังเก็บกระเป๋าเพื่อจะออกจากบ้านแต่ว่าตอนนั้นภรรยาของเขาเนี่ยก็จ้องมองก๊อกน้ำด้วยความหิวโหยสุดขีดจากนั้นเธอก็จุ่มหัวไปที่ซิงค์ล้างจานอย่างคนเสียสติแจฮยอกเนี่ยก็รีบดึงเธอขึ้นมาทันที ซึ่งทางลูกๆของเขาเนี่ยก็เริ่มสูญเสียการควบคุมเช่นกัน เขาก็เลยพยายามจะกอดลูกๆเอาไว้แน่น พร้อมกับทั้งใช้ขารั้งภรรยาของเขาไว้ ที่เธออยากจะออกไปข้างนอกจนใจจะขาด ส่วนสถานการณ์ข้างนอกตอนนี้ก็เริ่มควบคุมไม่อยู่แล้ว เพราะผู้ป่วยทุกคนต่างก็พากันวิ่งไปตามถนนราวกับซอมบี้เพื่อจะหาแหล่งน้ำที่มันใกล้ที่สุด และก็กระโดดลงไปแบบไม่รีรอทำให้บ้านเมืองตอนนี้ตกอยู่ในความวุ่นวายเต็มไปหมด วันต่อมาผู้อาวุโสของหมู่บ้านใกล้แหล่งน้ำนั้นน่ะก็เลยจะเผยเบาะแสสำคัญให้กับเจ้าหน้าที่ทราบ เขากล่าวว่ามีค่ำคืนหนึ่งที่เขาเห็นคนปล่อยสุนัขที่ป่วยน่ะลงไปในแม่น้ำด้วยกลัวว่ามันน่ะจะกระทบต่อการท่องเที่ยว ผู้อาวุโสน่ะก็แอบจับหมาตัวที่ป่วยน่ะขึ้นมาจากน้ำและก็ฝังมันอย่างลับๆ โดยที่ไม่คิดถึงเลยว่ามันจะนำไปสู่เหตุการณ์แบบนี้ หลังจากแจพิวได้ฟังแล้วน่ะเขาก็ได้รับรายงานมาว่า มีคนไข้ในโรงพยาบาลน่ะหายเป็นปลิดทิ้ง หลังจากกินยารักษาหนอนแมลงที่เป็นยาผลิตโดยบริษัทของแจยอกที่ทำงานอยู่ แต่ว่ายานี้ถูกเลิกใช้มานานแล้ว และก็ทำให้มันน่ะขาดตลาด ขณะเดียวกันทางรัฐบาลน่ะก็ติดต่อกับบริษัทยา เพื่อจะขอให้พวกเขาน่ะกลับมาผลิตยาตัวนี้อีกครั้งหนึ่ง ที่โรงพยาบาลก็ได้มีการแยกตัวผู้ป่วยออกจากครอบครัว ซึ่งแจฮยอกเนี่ยก็ได้เพียงแค่มองหน้าเมียของเขาผ่านช่องประตูเล็กๆ แต่พอตกกลางคืน ผู้ป่วยทุกคนก็เริ่มคลุ้มคลั่ง และก็พากันหนีมาจากโรงพยาบาล เพื่อจะไปกระโดดลงแม่น้ำจนแม่น้ำที่กว้างใหญ่น่ะมีแต่ซากศพเต็มไปหมด และยิ่งไปกว่านั้น ตัวแทนบริษัทผลิตยา ก็เลยจะปฏิเสธที่จะเปิดเผยใบสั่งยา และเมื่อมีนักธุรกิจเสนอให้รัฐบาลเข้าซื้อบริษัทยาในราคาที่สูง การเจรจาก็หยุดชะงักลง ส่วนทางฝั่งของแจฮยอกนั้น ก็ได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานที่ช่วยเขาซื้อยากล่องหนึ่งในราคาที่สูงลิ่ว แต่ระหว่างที่ซื้อขายนั้นกลับมีใครบางคนได้เห็นเขาทำให้ผู้คนพากันกรูเข้ามาแย่งชิงยากล่องเดียวที่แจฮยอกมีอยู่ จนทำให้ตัวเขานั้นไม่เหลืออะไร เมื่อเพื่อนร่วมงานเห็นอย่างนั้นเขาก็บอกแจฮยอกว่า ก่อนที่ยาจะผลิตมันก็เหลือค้างอยู่ในสต็อกมากมาย แต่ว่าตอนนี้คงจะมีคนซื้อไปหมดแล้ว จากนั้นแจฮยอกก็เริ่มติดต่อผู้ค้ายาทางออนไลน์ แต่เมื่อเขาเดินทางไปเจราจาตำรวจกลับสะกดรอยตามเข้ามาด้วยทำให้พ่อค้ายารีบนำยาทั้งหมดทิ้งลงโถส้วมเพื่อต้องการทำลายหลักฐาน แต่ขณะที่แจฮยอกนั่งอยู่ในห้องน้ำอย่างสิ้นหวัง เขาก็ได้รับสายจากแจพิวที่โทรมาบอกว่ารู้จักโกดังที่เก็บยาไว้แล้ว แจฮยอกก็เลยไม่รอช้า เขารีบขับรถไปหาน้องชายทันที ขณะเดียวกันเมียของเขาน่ะก็ถูกปรสิตภายในตัวน่ะควบคุมแล้ว และเธอน่ะก็ยกน้ำขึ้นมาดื่มจนหมดถัง แต่โชคดีที่มีผู้หญิงคนหนึ่งน่ะพยายามจะเข้ามาเตือนสติเธอให้นึกถึงลูก และนั่นก็ทำให้เธอน่ะกลับมามีสติอีกครั้งหนึ่ง ขณะที่ทางฝั่งของแจฮยอกนั้นก็ขับรถหายาไปทั่วเมือง เขาก็ได้รับสายจากแจพิวอีกครั้งที่โทรมาบอกว่าเขาเจอที่อยู่ของอดีตนักวิจัยของบริษัทแล้วสองพี่น้องเนี่ยก็เลยพากันบุกเข้าไปที่บ้านของคนคนนั้น เพื่อต้องการจะเค้นเอาคำตอบจนได้รู้ความจริงว่า เจ้าของบริษัทนั้นตั้งใจจะปล่อยไส้เดือนฝอยที่กลายพันธุ์ไปในแม่น้ำพร้อมกับซื้อหุ้นของบริษัทเอาไว้มากมาย เมื่อปรสิตชนิดนี้เริ่มแพร่กระจายไปสู่ผู้คน หุ้นของบริษัทยาเนี่ยก็พุ่งสูงขึ้นด้วย เจ้าของบริษัทก็เลยปล่อยขายยาที่เก็บเอาไว้ และก็ขายหุ้นออกไปทำให้เขาเนี่ยได้เงินมาเป็นกอบเป็นกำจากนั้นแจฮยอกและก็แจพิวเนี่ยก็รีบพากันไปที่โกดังเก็บยา แต่เมื่อเข้าไปแล้วพวกเขาก็พบว่ามีใครบางคนน่ะขังพวกเขาไว้ข้างใน ก่อนที่จะเริ่มจุดไฟเผาโกดังทำให้ไฟเนี่ยลุกท่วมยาทั้งหมด แจฮยอกพยายามจะพุ่งเข้าไปในกองไฟ แต่ว่าแจพิวเนี่ยก็ห้ามไว้ ก่อนทั้งสองคนน่ะจะค่อยๆสลบไปท่ามกลางกองไฟ โชคดีที่ว่ามีรถบรรทุกคันใหญ่เนี่ยเข้ามาช่วยพวกเขาไว้ ซึ่งคนที่มาช่วยก็คือแฟนสาวของแจพิว เมื่อแจยอกน่ะตื่นขึ้นมาก็ได้วิ่งเข้าไปในโกดังที่ถูกไฟเผา และก็พบว่ายาทั้งหมดน่ะได้กลายเป็นขี้เถ้าไปแล้ว แต่ขณะที่เขาน่ะกำลังร้องไห้ราวกับโลกสิ้นสลาย แจยอกก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผลิตภัณฑ์ยาก็คือ ถ้าพวกเขาได้วัตถุดิบเหล่านั้นมาแล้วก็จะสั่งให้บริษัทไหนผลิตยานี้ขึ้นมาก็ได้ จากนั้นเขาก็ไปโรงงานผลิตยาเพื่อจะหาสูตรผลิตยาตัวนี้ ขณะเดียวกันก็มีผู้ป่วยรายหนึ่งในโรงพยาบาลนั้น เริ่มมีอาการคันคอ และก็ถูกไส้เดือนฝอยน่ะชอนไชมาตามร่างกาย และสุดท้ายก็ระเบิดออกภรรยาของแจยอกเนี่ยก็เลยรีบปิดตาลูกๆ เพื่อจะเลี่ยงภาพที่น่าสยองเหล่านั้น แต่ว่าเด็กๆก็บอกว่าพวกเขาเริ่มมีอาการคันคอขึ้นมาทำให้คนที่เป็นแม่เนี่ยไม่กล้าคิดถึงสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับลูกในอนาคต เธอทำได้เพียงแค่กอดเด็กๆไว้แน่น ระหว่างที่เธอน่ะเริ่มแหงนหน้ามองไปบนเพดาน และก็จินตนาการว่าอยากจะให้เครื่องฉีดน้ำดับเพลิงที่อยู่บนหัวของเธอน่ะมันฉีดออกมา จากนั้นสายตาของเธอน่ะก็ค่อยๆหันไปที่แผงไฟตรงผนัง ทันใดนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งน่ะค่อยๆเดินเข้าไปใกล้แผงไฟฟ้า เพื่อจะกดปุ่มสัญญาณไฟไหม้ ภรรยาของแจยอกน่ะก็เลยรีบเข้าไปห้ามเธอไว้ แต่การต่อสู้ของพวกเธอเนี่ยก็ดึงความสนใจของคนหมู่มากเข้ามา และจากนั้นทุกคนในห้องน่ะก็พากันวิ่งเข้ามา เพื่อจะกดปุ่มสัญญาณไฟไหม้ แจพิวที่เพิ่งมาถึงน่ะก็มองเหตุการณ์นั้นผ่านช่องประตู แต่ว่าเขาก็ไม่สามารถจะเข้าไปได้ ก็เลยตัดสินใจจะวิ่งขึ้นไปให้เร็วที่สุด เพื่อจะปิดระบบน้ำประปา และนั่นน่ะก็ทำให้น้ำไม่ไหล จนทำให้ผู้คนน่ะรอดตายมาได้ ทางฝั่งของแจยอกนั้นก็ขับรถไปถึงโรงงานผลิตยา และก็เจอเข้ากับส่วนผสมของยาในที่สุด เขาก็เลยนำมันไปให้กับนักวิจัยที่บริษัทยาทุกแห่ง และก็ส่งยาไปทั่วประเทศ ในที่สุดผู้คนก็ได้รับยารวมถึงลูกๆ และก็ภรรยาของเขาด้วย ส่วนทางฝั่งของรัฐบาลที่กำลังเซ็นสัญญาซื้อขายบริษัทยา เมื่อทราบข่าวนี้เขาก็ฉีกสัญญาทิ้งทันที เพราะว่าตำรวจรู้เลยว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดน่ะก็คือตัวแทนของบริษัทยานั่นเอง แต่เมื่อภัยพิบัติสิ้นสุดลง และผู้คนกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ พวกเขาก็ไม่รู้ตัวเลยว่า ยังคงมีอีกศพหนึ่งที่ล่องลอยตามกระแสน้ำไปยังที่ที่ห่างไกล และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย ผมต้องบอกนะครับส่วนตัวเนี่ยเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่สนุกมากเลย feel มันจะคล้ายๆกับหนังเรื่อง Train to Busan นะครับเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่ามีเสน่ห์มากๆนะที่มันจะเล่าเกี่ยวกับพยาธิหรือว่าปรสิตในน้ำที่คนเราส่วนใหญ่นะครับชอบลงไปเล่น และถ้าจะให้ผมพูดถึงความเป็นจริงเนี่ยบ้านเราเนี่ยก็ชอบลงไปเล่นน้ำคลองเหมือนกันนะเวลาฝนตกหรือเวลาน้ำท่วม ซึ่งเมื่อก่อนตัวผมก็เป็น และพอมาดูหนังเรื่องนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันทำให้ผมเนี่ยไม่กล้าทำอย่างนั้นอีกเลย เพราะมันอาจจะมีตัวอะไรเข้ามาอยู่ในร่างกายของพวกเราเนี่ยจริงๆก็ได้นะก็แน่นอนนะฮะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันอิงมาจากหลักความเป็นจริง แถมเรื่องราวหรือว่าไอตัวปรสิตตัวเนี่ยก็น่ากลัว และก็สยองมากๆ คือหนังมันดีฮะดีมากๆเลย มีการเล่าเรื่องที่มีชั้นเชิง มีการตีความหมายเกี่ยวกับปรสิตนะครับ ถึงว่าตัวของคนที่ติดเชื้อนะฮะจะไม่ได้มีอะไรที่มันดู และมันจะแบบเละเทะหรือว่าน่ากลัว แต่การกระทำต่างๆ ที่คนติดเชื้อทำเนี่ยมันดูน่ากลัวยิ่งกว่าซอมบี้อีกนะ อีกอย่างหนึ่งนะครับมันเป็นหนังเอเชียฝั่งบ้านเรานะครับ เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่ามันทำให้เราเนี่ยอิน และก็เข้าถึงความเป็นจริงของหนังเรื่องนี้ได้เยอะพอสมควร และสุดท้ายนะครับหนังเรื่องนี้ก็ทำคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไปได้ 6.3 คะแนน ส่วนทางฝั่งมะเขือเน่านะครับได้ไป 60%และหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ